เรื่องอยู่แล้วคุณผู้ดูคุณผู้ชมเอ้ย หน้างานอีกแล้วครับสามนาทีสุดท้าย โอเค เหมือนเดิมครับทุกคนหกโมงครึ่งเวลาเดิมนะ แล้วก็วันนี้ หลังห้าทุ่ม มีอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ ใครที่รีบทำอะไรก็รีบๆเลยเพราะว่าห้าทุ่มมีอัปเดตนะ คุณผู้ดูคุณผู้ฟังเอ้ยเนาะ หนัก หนักเลยครับ อย่างนี้หนักเลย ผสมสักขวด เอาเบาๆไปสักยี่สิบขวดก่อน คุณผู้ดูคุณผู้ฟังครับ ประเด็นคือสามดาวมาอีกแล้ว สองนาทีสวยแล้ว <laughs> โอเคมาตัวหนึ่ง ตัวผู้ซะด้วย หวานเจี๊ยบเดี๋ยววันนี้สามทุ่มนะครับใครเอ้ยห้าทุ่มนะครับใครรีบรีบรีบเลยนะ เพราะว่า เขาจะอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ ใครจะรีบผสมก่อนเวลาก็รีบเลยนะครับ โอ้โห หมูอายุ หมูอาลีหมูอายุ กับปะลูกรัก กับปะลูกรักผมเอง สวย หนึ่งนาทีสุดท้ายครับเดี๋ยวมานัวกันนะ เดี๋ยวมานัวครับคุณผู้ชม โอเค เนาะ เบาๆยี่สิบขวด หลังอัปเดตไม่รู้มีมียีนหรือว่ามีตัวอะไรมาใหม่เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับแต่มังกรมาแน่ครับหมูมังกรนะเห็นเห็นไหมที่มังกรเทพเจ้ามังกรเก่าอ่ะ นะครับมาแน่ และซีซั่นที่แล้วผมจัดไปด้วยดิ เก็บไอ้ลูกลูกลูกมังกรเขียวตัวเล็กๆอ่ะ <laughs> เก็บไอ้ดราก้อนบอลครบเจ็ดลูกอะ เป็นเรื่องแล้วไม่ออกเลยปีกทอง ไม่มีให้เห็นเลยครับ วันนี้น่าจะนัวเนียน่าดูนะครับ ฉลามลูกรักมา โอเคทุกคนตัวสุดท้ายไปแล้วไปรับเพื่อนละเริ่มรับเพื่อนละ โอเค ไปรับเพื่อนครับคุณผู้ชม สี่สิบหกเลยเหรอ เอาดีน้อง แอดก่อนได้จับก่อนนะ ผมบอก ตามเดิมนะ โดยอันเดิมนั้น ข้าพเจ้ารับตั้งแต่บนลงล่างนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ รับทุกคนนะ ผมบอกแล้วหกโมงครึ่งนะ รับทุกคน ไม่สนชายสนหญิง ไม่สนใครทั้งสิ้น ผมรับหมด ไม่สนลูกใคร โอเค นัวกัน นัวกันวัยรุ่น ผสมไปเรื่อยๆครับ เออ สี่สิบเอ็ดเลย ล้านหก ล้านหก หวังว่าจะมีคนจับอยู่นะ โอเค นวลเนียลี <laughs> ยาฮูสี่สิบคนไม่ได้บักนี่ว่า มีคนจับอยู่สดๆเลยครับ โอ้โห มาครับ เริ่มกันเลยครับ อย่าให้อาหารนะ ให้อาหารจบกันฉันรักเธอนะ สิบกว่าตัวนะ อ๋อ ผสมต่อให้ครบ ให้ครบ ให้ครบโควต้าอีกห้ารอบ หน้างานแบบนี้ทุกวันก็ไม่ไหวด้วยจ้า โอ้โห สามดาว แต่แต่หมูหนึ่งดาว สองดาว สามดาว ขายดีกว่าสี่ดาวอีกนะครับ ใน ใน ในช็อปนะ ราคาพอๆกันเลยครับ เอาไปทำอะไรไม่ได้ก็ยัดช็อปไปแล้วกันนะครับ อ่ะ โอ้โห เฮ้ย อย่าบอกอัปเดตนะ เฮ้ย เฮ้ย no โอ้โห โอ้ next ไปครับทุกคน ผิดพลาดอะไรขออภัยครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้หกโมงครึ่งเวลาเดิมนะครับ ใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะ พรุ่งนี้มี มีแจกทุกวันนะ ง่ายๆ